สวัสดีครับ มาพบกับรายการ EETV ครับ วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ Mc-View ครับ เซิร์ฟโหมดครับ ต้องโหลดตัวเกมก่อนที่จะเล่นนะครับ เซิร์ฟนี้ก็มีโหมดปืนครับ โหมดปืนและโหมดสัตว์ และมีหลายโหมด protect มี 2 ขนาดครับ 25 คูณ 25 และ 50 คูณ 50 นะครับ เสร็จแล้วก็มีบล็อกเพชรขาย มีอาวุธขายอยู่ด้านหลังครับ ผมพาไปดูครับ นี่ครับอาวุธหลากหลายชนิด เช่นปืนกลหนัก ปืนกลเบา ลูกซอง sniper ปืนซุ่มยิง ปืนมือ ปืนพกนะครับ แล้วก็ไปที่ warp zone ครับ warp zone นี่ครับ นี่คือ warp zone มีประตู warp และมีคุกกี้และท่อนไม้ให้แจกให้ไปสร้างบ้านและกินแก้หิว นี่ NPC ไว้แลกของครับ แล้วก็อันนี้ร้านรับซื้อของของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเราก็มีรับซื้อหลายอย่างครับ ทุกอย่างอะแทบทุกอย่างครับ ได้อะไรมาขายได้หมดครับ เอาไว้ไปซื้อปืนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเล่นเซิร์ฟนี้ครับ ก็จบคลิปแค่นี้ครับ